เป็นบอสีมันเป็นอย่างทรงมันจะแบบ
นี่ตระแกปุ
อันนี้สามเก้า
เนี่ยไปเข้าไปเลยเลยเลยเข้าไปเลยว่าเข้าไปดูหรอวะเลย
ข้าเพนะเตกว่าดิ มาเลย ว่าปุข้าเพเกมานะ มาเดือเปียสเดีย
เลยเลยเลยก็เลยวันตาดูยาเลยก็หนึ่งเลยก็เลยก็เลยไอ้ปลาตัวไหนกินเลย
เก้าน่าจะได้นะพ่อ
สามเก้า
ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะส่วนมากจะใส่สี่สี่กว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ลอใส่ดูลอใส่ดู
แกะแกะได้ไหม
นั่นโดยตระตะมุเจ
ประมาณสี่สี่หนึ่งอ่ะ
ก็ถือว่าน่าโดน
เดี๋ยวจะลองดูลองลองคู่นี้ก่อนว่าจะได้หรือเปล่า
ตระบุกเบตระบุกเบปาซารีโอ้
ลองใส่ดูก่อน
แน่นอนเข้าไปดูดิเทชาแล้วนะ
อ่าเข้าไปได้เข้าไป ไม่ธรรมดาป่ะ
อืม
จริง
แกแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่เข้าไปยาได้ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย ว่ามาเลยแน่นอนละ
มาดอเปียวิมาขอดู แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบก็มีนะ อันนี้สี่สิบ
สงสัยจะคัดหน่อย
เออเอาสี่สิบดีกว่าเนาะ
เออคัดหน่อย
อันนี้มันจะนุ่มหน่อยบอส แต่อันนี้ก็มีนะแบบ
จอเนี่ยเลย
อืม
แบบเดิมก็
ตอโคตรตะโคบดอชี
ฉันนอนฉันนอนดอแล้วมุมมันนอนนอนเนี่ย
โคบดอชี
สี่สิบ โอ้สี่สิบเอ็ดนะพอวัน
โอ้โห
สี่สิบพอแล้วมั้ง
ลุชิเตอ
มันยาวนี่ยาวนี่ถูกไหม
ลุชิเตอ
ฮะ
แต่ลุชิเมีย
อันนี้สี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่
ลุชิเตอ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งมีหรือเปล่า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนี่ตอนนี้มันหมดมีสี่สองอันนี้ก็สี่สิบแต่อีกรุ่นหนึ่งอะ
ลองดู
รุ่นเดิม
เนี่ยตอนนั้นทุกวันมั้งทุกวัน
ไม่มันไม่เหมือนฮะเล็กเหรอ
มันหน้าแหลมกับหน้าหน้าหน้า
นี่อ่ะ
ว่านะ
ทู่
น่าปวดข้อผิด
เออเนาะ
เล่นในบ้านอ่ะอ่าเล่นในบ้านอ่ะเบียร์สี่สิบสองได้ไหมอ่ะ
อ่าลองลองสี่สองดิ
ไอ้แต่ว่าจะไม่ให้ปุ๋ยข้อเพียเนาะให้ซากว่าข้อเพียตาเราแต่ปุ๋ยว่าตาว่าไว้แต่มีเยอะ
<laughs> เวลาเราว่าลิมาถึงว่าลิมา
ไอ้เฮดเมื่อว่าถือเราว่าข้อเพียดอดเธอเราว่าแต่ปุ๋ยว่าตาว่าไว้
อ่าลิมาถึงว่าลิมา ไอ้คุณเนี่ยนี่
อืมนี่ข้างนี้ อันนี้ข้างนี้
อันนี้ครั้งนี้ เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยว
สลับกันอีกเนาะ
ใช่ใช่หรือเปล่าเออกลัวจะสลับกันนะ
อ่ะสี่สิบค่ะ
ถ้าใครเชียร์เลยลูกชิคีอ่ะ
สี่สอง
ลูกชิคี
อ่าโอเคสี่สอง
อ๋อ
เออแล้วลูกชิคีล่ะ
นี่เออเอารวมๆเลยพอดีเลย
เออสวยเลย
บาย
ใส่หลวมๆหน่อยเนาะครับมันจะกัดเท้า
เออรวมๆหน่อย ถ้าถ้ามันคับคับเกินก็นี่
ไอ้ยว่าเตว่าบ้าปุลนะว่าเตว่าจันนะเราว่าจันนะว่าที่ว่าตาว่ากิฟลละเดวนะสิญญาเลยดาว่าตะปุยดาว่าไว้
ให้ชอบว่าจีได้เลยให้ให้ชอบว่าเขาเพียบ
โอเคมุก็จะโดนนี่ป่วยไรบันจะต่อละหน่อยปาไม่ทีนะ โอเคเอาสุละก็กว่าเด
นั่นแหละ
อันนี้สาม
นะ เฮลโลคอปีเซนะ กว่าเดสุละก็
เดี๋ยวจะลดให้สามร้อยห้าสิบนะ
เห็นไหม